กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้มีของใช้ชิ้นใหม่ จะมาโชว์ ก็คือ Smart Swab Smart Swab ประมาณนี้ เห็นเขาบอกว่าดีเวลาแคะขี้หูแล้ว ค่อนข้างเกลี้ยงเกลา ก็เลยซื้อมาทดลองในราคาที่ค่อนข้างถูก ให้สังเกตจากแพ็กเกจคือ ยังไงดีอะเป็นแพ็กเกจแบบแค่ใส่ซองอะ เนี่ยแค่ใส่ซองเนี้ยไม่ได้มีกล่องอะไรที่ หรูหรา เดี๋ยวก่อนที่มาลองขออนุญาตโกนหนวดก่อน
Boom!
อ่ะ เดี๋ยวเรา มาเช็ด cotton bud ให้ดูก่อน โฟกัสสิ เดี๋ยวเราใช้ cotton bud เช็ดก่อนรอบหนึ่งดูซิ มันจะเยอะขนาดไหน ไม่ค่อยมีเลย หมีขนติดด้วย นี่ดูนะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เขาโฆษณา ออกมาได้เยอะอ่ะจริงไหม ให้ดู ตัวหัวเนี่ยตัวหัวที่เอาไว้ ปั่นอ่ะ ที่เป็นเกลียวๆอ่ะมีเยอะมากเดี๋ยวนับก่อนแป๊บนึงมีกี่หัว มีทั้งหมด16หัว เสียบเข้าไป มีลูกศรอยู่ อ๋อนี่ลูกศรไว้ปั่น เสียบเข้าไปอย่างนี้ ปั่นไปทางนี้ คอยใส่ไปลึกๆ อี ดูดิ อยู่ข้างในอ่ะไม่สามารถแคะได้ดิ โหยเป็นเหลืองๆแคบเข้มๆเลยอ่ะ ทิชชู่หรอวะ มันเป็น อีดูดิ เขาเรียกอะไรมันเป็นยางสามารถล้างและเอามาใช้ใหม่ได้ reuse reuse ได้จนกว่ามัน จะเริ่มหมดสภาพหรืออยากจะทิ้งเองอ่ะ ข้างนี้ ข้างนี้ไม่ค่อยมี ข้างนี้ไม่ค่อยมี คือผมเป็นคนขี้หูเปียกไง มันอาจจะเป็นเพราะขี้หูเปียกหรือเปล่ามันเลยไม่ค่อยติดมา แต่ว่าตรงนี้จะเจ็บ มันค่อนข้างแข็งอะตรงขอบๆเนี่ยค่อนข้างแข็ง แต่ผม รออีกทีนึง ถูกทางวะ ข้างนี้ไม่ค่อยไม่มีเลยอะลองข้างนี้อีกที โอเคมีหน่อยหนึ่งหมดแล้ว มันมาเรื่อยๆนะผมขี้หูแห้งขี้หูแบบ น้ำเป็นขี้หูเปียกอะมันอาจจะเป็นเพราะว่าขี้หูเปียกก็ได้มันเลยไม่ค่อยออกมา แต่ขี้หูแห้งอาจจะออกมาเยอะนะ แต่ว่าถือว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่า cotton bud เอาไม่ออกจริงถ้าอย่างนั้นอะพอมันอยู่ลึกแสดงว่าอันนี้มันอยู่ลึกมากมันใช้เข้าไปได้ลึกแล้วมันก็ค่อยๆดูดออกมา โดยการใช้เกลียว ค่อยๆหมุนออกมา โอ้ ออกมาอีกเรื่อยๆนี่ไง ทำไมข้างนี้มันเยอะจังวะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ